อีกตัวหนึ่งมัน มันลงไปตอนนั้นหรือเปล่า หรือว่ามัน เอ่อ หรือว่าตก หรือว่ายังไงอะค่ะ เขาอาจจะนอนอยู่ตรงในรถหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้จอดไหมครับ ได้จอดรถไหมอ๋อ
ไม่ได้จอดเลยค่ะ
คือขับ
จากกรณีที่ในสังคมออนไลน์มีสมาชิก เฟซบุ๊ค ได้โพสต์ประกาศตามหาสุนัขหาย ชื่อรอนนี่ พันธุ์อิงลิชบูลด็อก ซึ่งตกรถจิ๊บที่บริเวณทางไปอ่างเก็บน้ำมาบประชัน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งหากใครพบเจอ รบกวนติดต่อกลับเจ้าของรักมาก มีรางวัลตอบแทน ห้าหมื่น บาท สำหรับผู้ที่พบเจอหรือแจ้งเบาะแส ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบแปด มิถุนายน ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปพบกับนางสาวมินชนัท ศรีรัตน์ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของสุนัข ซึ่งได้เปิดเผยว่าตนเองเลี้ยงสุนัขพันธุ์อิงลิชบูลด็อกไว้สองตัว เป็นเพศผู้ ชื่อเรสจี้ อายุหนึ่งขวบสามเดือน ส่วนตัวที่หายไปชื่อรอนนี่ อายุ สิบเอ็ด เดือน โดยได้สูญหายไปช่วงบริเวณขอบอ่างเก็บน้ำมาบประชัน ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ซึ่งก่อนที่จะหายไปนั้น ได้ขับรถจิ๊บไปกับแฟน มีสุนัขสองตัวอยู่ที่ด้านท้าย แต่ไม่รู้ว่าสุนัขตกหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ตนเองและแฟนก็ช่วยกันติดตามหาแล้ว แต่ก็ไม่พบ หลังจากเจ้ารอนนี่หายไป ตนเองและแฟนรู้สึกเป็นห่วงเป็นอย่างมาก เพราะมีความรักเหมือนลูก ปกติก็จะใช้ชีวิตประจำวันดูด้วยกันกับแฟน และสุนัขสองตัว อีกทั้งเจ้าเรสจี้ก็ยังมีอาการซึม ไม่ยอมกินข้าวอีกด้วย ทั้งนี้จึงอยากฝากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่พบเห็น ให้ช่วยนำสุนัขที่หายไปมาคืน ซึ่งตนเองได้ตั้งรางวัลสำหรับผู้ที่นำกลับมาคืน คือ ห้าหมื่น บาท โดยสามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด สาม สี่ สอง เจ็ด
เหมือนคน คนที่ตรงขอบอ่างอะค่ะ เขาก็ เขาก็เห็นอยู่ตอนที่เข้าไปเป็น สอง ตัว แต่ตอนออกมาเหมือนเขาก็ไม่มั่นใจว่าอีกตัวหนึ่งมัน
ครับ
มันลงไปตอนนั้นหรือเปล่า หรือว่ามัน เอ่อ หรือว่าตก หรือว่ายังไงอะค่ะ เขาอาจจะนอนอยู่ตรงในรถหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้จอดไหมครับ ได้จอดรถไหมอ๋อ
ไม่ได้จอดเลยค่ะ
คือขับไปเรื่อย
ใช่ ขับไปเรื่อย ๆ ก็คือขับมาไป แล้วก็มารู้ตัวก็คือแบบน้องไม่อยู่แล้ว
ๆ หายตั้งแต่กี่วันแล้วครับเนี่ย
เมื่อวานค่ะ ช่วงเที่ยงตอนที่พาหมาไปเดินน่ะค่ะ แล้วก็เขาเข้าขับไปดูบ้าน แล้วก็ขับออกมา ก็คือไม่เห็นแล้ว
อยากฝากยังไงมั่งครับ
ค่ะ ก็ถ้า <chuckles> ถ้าใครเห็นก็รบกวนแบบพาน้องกลับมาที่บ้าน เพราะว่า น พี่ชายอีกตัวหนึ่งก็ เขาตอนนี้วันนี้ก็กินข้าวไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะ ก็คือทั้งสองคนก็
คือคือเราตั้งรางวัลให้ยังไงมั่งครับที่ที่เราตั้ง
ค่ะก็ตอนนี้ก็คือถ้าถ้าใครแบบหาเจออะไรอย่างงี้ก็แบบเราจะให้แบบห้าหมื่นนะคะที่แบบเออใช่ค่ะช่วยเหลือเพราะตอนแรกก็ตั้งไว้หนึ่งหมื่นแต่คือแบบคือแบบก็ไม่รู้ว่าคนจะมีคนเก็บไปได้หรือเปล่าถ้าเขาเก็บไปได้คือบางทีเขาอาจจะอยากเอาไปเลี้ยงหรืออะไรยังไงแต่คือก็เราก็อยากให้กลับมาอยู่กับเราเพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
ให้ห้าหมื่นเลย ครับ สุนัขพันธุ์นี้เป็นพันธุ์พันธุ์อะไรครับ
English Bulldog ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อเดือนหน้าก็จะปีหนึ่งแล้วค่ะคือ
เพศ
เพศผู้ค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องรอนนี่ค่ะ ก็คือแบบอยากอยากให้ช่วยกันหาหน่อยเผื่อบางทีเขาอาจจะหลงเข้าไป คือไม่มั่นใจว่ามีคนเก็บได้หรือว่าเขาแบบไปตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คิดว่าน่าน่าจะมีคนเก็บได้ไปเพราะ
ถ้าเจอสามารถติดต่อเบอร์ไหนได้บ้างครับทิ้งเบอร์ไว้เลยครับ
ค่ะก็โทรได้ศูนย์แปดสามสองเก้าเจ็ดสามสี่สองเจ็ดเลยค่ะ